รับเข้าเพิ่มดูแลอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับโปรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็ครอบคัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณพี่ท่านนี้นะครับได้ทำการซื้อรถมือสองมายังไม่ทันถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก็ทำการขับรถมาหาเราถึงที่ร้านเลยนะครับผมโดยใช้เวลาในการ service ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆเนื่องจากเป็นรถมือสองลูกค้าเลยต้องการทำให้รถพร้อมใช้งานมากที่สุดเลยอยากดูแลทำการ service ให้ถึงๆหน่อยนะครับก็เลยเข้ามาใช้บริการทางร้านเรา โดยในโปรจะประกอบไปด้วยนะครับน้ำมันเครื่องตัวแพงตัวแรงนะครับ เจ็ดพันหนึ่ง จำนวน สาม ลิตรนะครับแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องนะครับผมจำนวน หนึ่ง ตัว โดยคุณพี่ท่านนี้นะครับเพิ่มออปชั่นเสริมโดยการใช้น้ำยา flushing ทำความสะอาดภายในเครื่องยนต์นะครับเนื่องจากเลขไมล์รถคันนี้นะครับประมาณเกือบ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับและเจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับจอดเพราะเป็นส่วนใหญ่เลยทำการ flushing นะครับล้างเครื่องยนต์เพื่อเอาคราบน้ำมันเก่าที่ดำๆนะครับที่ติดอยู่กับเครื่องยนต์ออกมาให้หมดเพื่อเติมน้ำมันใหม่เข้าไปให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยในโปรนะครับจะมีการแถมฟรีบริการเปลี่ยนแหวนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมเพื่อป้องกันการรั่วซึมของน้ำมันเครื่องที่จะออกทางรูถ่ายนะครับและหลังจากที่ผมได้ทำการขันน็อตคืนเข้าไปนะครับจะเห็นได้ว่าตัวเกลียวน็อตนะครับอาจจะมีการสึกหรอมาจากการใช้งานจากเจ้าของเก่า หรืออาจมีการขันที่รุนแรงเกินไปนะครับทำให้เกลียวค่อนข้างหลวมนะครับจากนั้นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับคือ Mod ทู Shooter นะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะครับโดยเราจะเติมให้พอดีกับปริมาณของน้ำมันเครื่องนะครับผมเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์และการป้องกันเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับจากนั้นเราจะทำการเขียนวันที่นะครับและเลขไมล์ในการ service ครั้งนี้ เพื่อแจ้งเตือนในการ service ครั้งถัดไป เท่านั้นยังไม่พอครับในโปรเรายังมีแถมฟรี บริการเติมน้ำยาล้างหัวฉีด เพื่อลดอาการเร่งไม่ออกหรือรถสะดุดของเครื่องยนต์นะครับอันเนื่องมาจากหัวฉีดสกปรกหรือจ่ายน้ำมันไม่เป็นละอองฝอยนะครับนอกจากนั้นเรายังมีบริการถอดปั๊มหน้าลูกค้านะครับออกมาล้างทำความสะอาดเพื่อหล่อลื่นนะครับลูกสูบนะครับสลักเบรกนะครับแล้วก็ตัวสไลด์เบรกนะครับหรือแม้แต่ผ้าเบรกเองก็ตามนะครับเพื่อให้เบรกทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและระยะเบรกสั้นที่สุดจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับน้ำที่ล้างผ้าเบรกหรือล้างตัวปั๊มเบรกออกมานะครับจะมีสีค่อนข้างขุ่นค่อนข้างดำอันเนื่องมาจากฝุ่นหรือสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกลดลงค่อนข้างมากอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ขับขี่ได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการเช็คน้ำมันเบรกหน้าโดยเนื่องจากคุณพี่ท่านนี้นะครับมีปั๊มที่เป็นปั๊มแต่งอยู่นะครับและแจ้งว่าจะทำการนำเข้ามาเพื่อให้ทางผมติดตั้งให้นะครับทางผมเลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งไล่น้ำมันเบรกหน้าเพราะว่าหลังจากที่ติดตั้งปั๊มใหม่เข้าไปนะครับยังไงก็ต้องไล่น้ำมันเบรกหน้าอีกอยู่ดีจะได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย สอง รอบนะครับเพิ่มแค่ออปชั่นไล่น้ำมันเบรกหลัง สองร้อย บาทเท่านั้นยังไม่พอเรายังมีบริการฉีดหล่อลื่นโซ่สเตอร์และตั้งโซ่สเตอร์ให้ลูกค้ารวมไปถึงจุดต่างๆนะครับที่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นฝาถังน้ำมันนะครับกุญแจนะครับหรือแม้กระทั่งตัวพักเท้าหรือขาตั้งเองก็ตามนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของจุดที่มีการขยับบ่อยๆ ไม่ให้เป็นสนิมและไม่ฝืดขัดนะรวมไปถึงการเช็คน้ำหล่อเย็นให้อยู่ในระดับที่ปกติ และเช็คลมยางให้เหมาะสมในการขับขี่ที่สุด โดยโปรนี้มีถึงสิ้นเดือนเมษายนเท่านั้นนะครับรีบเลย